สบายดี มื้อนี้โบได้ซื้ออันข้าวปุ้นฮ่องกงมากินจ้าเพื่อนๆ นี่ ซื้อมากินอยู่บ้าน ข้าวปุ้นฮ่องกงนี่เป็นจังซี่แหละเด้อจ้าเพื่อนๆ น้ำซุปก็สิอยู่ทางลุ่มนี่จ้า นี่ น้ำซุปผักดอง แล้วก็มีหม่าล่าพร้อม เส้นข้าวปุ้นก็คือเส้นข้าวปุ้นบ้านเฮาหั่นแหละจ้าเพื่อนๆ นี่ ใส่เส้นข้าวปุ้นลงไป นี่ หอมผักดองขนาดเลยเพื่อนๆ หอมส้มผัก ผักดอง สิเป็นข้าวปุ้นปลาจ้าเพื่อนๆ ข้าวปุ้นปลา ปลากระฮู้ ปลากระฮู้ ปลาอันอิหยัง เนื้อมันสิกรอบๆ เลยจ้า ปลาอันนี้ เห็นบ่จ้า มาเด้อ มากินนำโบเด้อ นี่คือข้าวปุ้นฮ่องกงจ้า